เหมือนพฤติกรรมของคุณแบงค์อ่ะมันไม่ปกติ
อืม
เพราะสภาพที่เขาเจอครั้งแรกตอนที่พามาอยู่ด้วยกันน่ะคือผอมมากเบ้าตาโหลอย่างเงี้ยครับคือคุณเจนกลัวว่าคุณแบงค์เนี่ยน่าจะใช้สารเสพติดหรือเปล่า
ครับ
อ่าระหว่างที่ทำแผลครับคุณเจนก็ไปปรึกษาพยาบาลบอกว่า
อืม
เป็นไปได้ไหมขอตรวจสารเสพติดพี่ชายหน่อย
ครับ
อ่าเพราะว่าอยู่ด้วยกันไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่
อืม
ก็ตรวจออกมาครับไม่เจอพี่แจ๊ค
อืม
ไม่มีสารเสพติด
ครับ
ถัดจากวันนั้นครับมันก็มีเหตุการณ์ที่เอ่อพอเขากลับมาจากทำงาน
อืม
นะครับก็ปรากฏว่าพี่ชายเขาเนี่ยหายไป
อืม
เขาก็หาทั่วห้องเลยไม่เจอนะครับแล้วได้ยินเสียงฮือฮือฮือเขาก็หาไปเปิดดูระเบียงก็ไม่มี
อืม ๆ
ปรากฏว่ามันดังมาจากตู้เสื้อผ้าพี่แจ๊คื
อ ม
คุณเจนก็เลยแบบเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาสิ่งที่คุณเจนโดนก็คือ
อา
คุณแบงค์กระโจนใส่
อา
แล้วก็ลุกขึ้นไปค่อมครับแล้วเอามือกดคอบีบคออย่างนี้
อา เฮ้ย
แล้วก็บอกว่ากูบอกให้มึงเลิกหลอกกู
เออ อันนี้หลอนหนักแล้วนะเออ
ใช่ไปจากกูสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณเจนแบบพยายามทุบพยายามดิ้นรนทุกอย่าง
อืม
จนตอนนั้นน่ะแกเฟดแล้วแกใกล้ๆจะหมดสติแล้วคุณเจนนะแล้วอยู่ๆอ่ะคุณแบงก์ก็ปล่อยเองพี่แจ็คเฮ้ยอย่างเงี้ยแนน
ครับ อืม อืม ๆ
มายังไงแนนแล้วก็ไปนั่งขดตัวอยู่ที่ที่มุมห้อง
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็พูดเพิ่มอีกคราวนี้ไม่ใช่แนนแล้ว
อืม
บอกพ่อผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วเอาพ่อไหนอีกวะ